นอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ครับขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2568 นี่ก็ใกล้สิ้นเดือนนะ วันนี้ 30 เนี่ย ยิ่ง พรุ่งนี้นะ ศุกร์ด้วย วันศุกร์สิ้นเดือนเนี่ย คนไหนอยู่กรุงเทพนะ รถน่าจะติดกัน นะ คนน่าจะฉลองสิ้นเดือนกันเนาะ มีวันเวลาผ่านไปไวนะ แป๊บๆหนึ่งก็หมดไป1เดือน เรียกว่าเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย 12 เดือนเนี่ยผ่านไปแล้ว นี่ใครเรียกว่าตั้งเป้าหมายแต่ละปีไปเนี่ย ค่อยกลับมาทบทวนดูนะ เดือนแรกเนี่ยผ่านไปเป็นยังไงกัน ยิ่ง วางใจเรื่องการปฏิบัติได้เนี่ย ก็กลับมาดูว่ากิเลสมันเบาไปไหมในแต่ละวัน เรื่องราวความทุกข์ใจมันน้อยไปหรือเปล่า คือก็ต้องค่อยๆขัดเกลาไปนะ อะไรที่มันทุกข์ขึ้นมาเนี่ยใช้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เรียนรู้ได้ ถอดบทเรียนเนี่ยมันก็จะได้ไม่กลับไปทุกข์กับเรื่องนั้น อย่างน้อยความทุกข์เนี่ย ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ค่อยๆหายไป ค่อยๆหมดไป อะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยเนี่ย เรียกว่าฝึกไว้ ใจมันสงบร่มเย็นไว้เนี่ย มันเป็นประโยชน์กว่า ใจสงบเย็นมีความทุกข์เกิดขึ้น สติจะระลึกรู้เองเลย ทีนี้มันก็ค่อยๆเรียนรู้กันจากตรงนี้แหละ คืออย่างน้อยเนี่ยวิถีก็เลยฆราวาสเนี่ย บางคนไม่ได้มีเวลา มาปฏิบัติในรูปแบบกันเยอะ นะเราก็อาศัยฝึกระหว่างวันไปด้วยนะ มันจะได้ไม่ เรียกว่าเสียโอกาส แล้วก็ความรู้สึกตัวเนี่ยก็ให้มันเป็นพื้นฐานไว้ ทำอะไรก็รู้สึกตัวขึ้นมา ตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยก็ทำความรู้สึกตัวไว้ก่อน มันจะได้ไม่เผลอไม่เหม่อไป พอมีสติแต่ละครั้งนั่นเรื่องใหญ่นะโยม ไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันเล็กน้อยนะ ลองนึกดูว่า มีความทุกข์ขึ้นมาแล้วมันกลับมารู้สึกตัวได้นะ มันหลุดออกมาเลยนะ หลุดออกมาจากเรื่องราวความทุกข์เนี่ย ซึ่งความทุกข์ที่เกิดขึ้นมันก็แค่ กระบวนการปรุงแต่งเนี่ย ของสังขารก็เท่านั้น แต่ทีนี้คนส่วนใหญ่เขาไม่เห็นกัน มันมีสติปุ๊บระลึกรู้สึกตัวกลับมาเนี่ยมันกลับมาเลย มันไม่ไหลไปอินกับเรื่องราว เรื่องราวจะดีก็ตามไม่ดีก็ตามเนี่ยมันตัดหมด นี่ก็ความจริงนะ กลับมาก็จะค่อยๆเห็นความจริงได้ขึ้นได้มากขึ้น ก็เหลือแค่ความรู้สึกเท่านั้นเอง สภาพความเป็นจริงเนี่ย อย่างกายเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยก็รู้สึกว่ากายเขาก็นั่งอยู่ แล้วก็ค่อยถอนไปเนี่ยความเห็นว่ามันเป็นเราเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย ในความจริงหลับตาลงแล้วเหลือแค่ความรู้สึกเนี่ย ถ้าไม่ได้ปฏิบัติไม่เจอกับตัวก็จะไม่เข้าใจ แต่ท่านไหนนักปฏิบัติ ก็ฝึกไปเจอเองเนี่ยมันก็แจ้งกับใจเอง ทีนี้เราไม่ต้องไปฟังนะ คนอื่นเขาจะว่าอย่างไร ก็เห็นตัวเองเนี่ยเห็นเองมันก็เข้าใจเอง ที่เหลือก็อยู่ที่ว่าความหลงผิดเนี่ยมันค่อยๆหายไป หายไปมากมันก็เห็นตามความจริงได้มากเห็นตามความจริงได้มากขึ้นใจมันก็ไม่ทุกข์เพราะว่ามันก็เห็นไปสอดรับนะ กับความจริงที่มันเกิดขึ้นตามธรรมดาของเขา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์นะไม่ใช่ตัวตน เป็นอะไรที่มันก็บังคับบัญชาไม่ได้นะ ความจริงเขาก็บอกเราอยู่เนืองๆนะ มันอยู่ที่ว่าเรากลับมา สังเกตมา เรียนรู้ตามที่เขาเป็นหรือเปล่า แต่เหตุปัจจัยเหล่านี้แสดงสัจธรรมอยู่ตลอดเวลา ต้องบอกว่าการปฏิบัติเนี่ย เขาเรียกว่าธรรมชาติแสดงสัจธรรมตลอดนะ มันไม่ใช่ว่าเราเพิ่งมาเข้าสู่การปฏิบัติเนี่ย ธรรมชาติเหล่านี้จึงปรากฏ แต่ต้องเข้าใจว่า สิ่งเหล่านี้เป็นตามเหตุตามปัจจัยของเขาอยู่แล้ว เราจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตาม เขาก็ดำเนินไปแบบนั้นนะ ร่างกายจิตใจมันก็ดำเนินไปแบบนั้นตามกระบวนการของเขา แต่ใจที่ มันประกอบด้วยกิเลสเนี่ยประกอบด้วยความหลงผิดเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามแต่มันยึดมั่นถือมั่นไปแล้ว ไอ้ทีนี้แหละ มันก็เป็นจุดตั้งต้นของความทุกข์เนี่ย ยึดมั่นถือมั่นหลงผิดว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา ทีเนี้ยเรื่องอื่นมันก็ตามมากันเพิ่มเลย ทุกข์เนี่ยเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นนะ นั่นมันจะต่างจากความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ ที่เรียกว่าเขามีความทุกข์เพราะเรื่องราวต่างๆในโลก ทุกข์จากการพลัดพรากสูญเสียบ้าง ถามว่าการพลัดพรากสูญเสียเนี่ย ความจริงมันคืออะไรมันก็คือแค่ เป็นการแตกสลายของรูปนามเท่านั้นเอง เพราะว่าต้องเข้าใจความจริงนะทุกอย่างไม่ได้เที่ยงนะ ทุกอย่างทนอยู่ไม่ได้และมันก็แปรเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัยด้วย แต่คนก็จะไปเข้าใจว่า สมมุติแล้วกันว่าสูญเสียบุคคลเป็นที่รักก็ได้ เขาก็จะไปเข้าใจกันว่าไอ้ที่มันทุกข์เนี่ยเพราะสูญเสียเพราะคนที่รักจากเราไป ถามว่า เนี่ยคือในมุมมองการปฏิบัติเนี่ย เห็นความจริงได้มากขึ้น ที่มันแตกสลายไปเนี่ยก็พูดภาษาสมมุติ ก็คนนั้นญาติเราพี่น้องเราพ่อแม่เราเป็นลูกเป็นหลานเรา เขาสูญเสียชีวิตไป ก็ว่ากันตามสมมุติก็เป็นแบบนั้นนะ แต่สภาพความจริงเนี่ย รูปนามเปลี่ยนแปลงเกิดดับทนอยู่ไม่ได้ก็เสื่อมสลาย อันนี้มองกลับเข้ามานะที่สภาพความเป็นจริง เกิดขึ้นในกายในใจเนี่ยนะไม่ได้อะไรไกล คือจะเข้าใจที่ว่า ความทุกข์เนี่ยไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นเรื่องราวข้างนอกนะ ก็กลับทวนเข้ามาเนี่ย ยึดมั่นถือมั่นอะไรไว้ในใจเนี่ยนะทุกข์มันก็มา คือต้องเข้าใจว่า ทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะมันไม่ได้ดังใจ ใจเราไปยึดมั่นถือมั่นมั่นหมายอะไรไปแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆภายนอกเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามนั้นแต่ใจเนี่ย มันอยากให้เป็นอีกแบบหนึ่งนะมันก็ทุกข์ ซึ่งต้นตอเนี่ย ก็ไม่ได้จากอะไรไกลนะ ความทุกข์เรื่องกิเลส กลับมาค่อยๆดูก็ได้ว่า เราคุ้นชินกับเรื่องอะไรไว้ นะเรียกว่ามันได้ก็จะเคยชินนะพอมันไม่ได้ขึ้นมาในใจมันก็ทุกข์ การปฏิบัติค่อยๆเห็นความจริงตรงนี้ เห็นว่ามันไม่ได้มีอะไรได้ดั่งใจหรอก เจอเหตุการณ์อะไรในชีวิตเนี่ย มันจะได้เข้าใจว่ามันก็เป็นอย่างนั้นนะถูกแล้ว ร่างกายอัตภาพเนี่ยให้มันอยู่ ถาวรเนี่ยมันทำได้หรือเปล่า มันทำไม่ได้นะเขาจะป่วยเขาก็ป่วยเอง เขาจะรักษาจะหายเขาก็เป็นเอง ได้ยาไปร่างกายมันก็ตอบสนองเนี่ย ตอบสนองต่อยานั้นเนี่ยมันหายขึ้นมา มันก็หาย แล้วก็ทำงานของเขาเองนะถ้ามันไม่หายล่ะ มันไม่หายมันก็ไม่หายเนี่ย คือมันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ เพียงแต่ว่าเรากลับมาดูความจริงที่เกิดขึ้นซะหน่อย เกิดมาเล็กๆเนี่ย เรียกว่าร่างกายมันยังอ่อนแอนะมันก็ค่อยๆเสริมภูมิไป เจอเรียกว่าวัคซีนบ้างอะไรบ้าง กินอาหารบ้างร่างกายมันก็ค่อยๆแข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้นมันเติบใหญ่ขึ้นมาเนี่ยโตขึ้นมา ภูมิมันมากขึ้น คือต้องเข้าใจว่ามันไม่เคยอยู่แบบเดิมเลยนะ เป็นเด็กน้อยตัวเล็กๆเนี่ยมันก็โตมันก็ขยายมาได้ หรือว่าความแข็งแรงมันก็มากขึ้นแล้วกัน แต่ต้องเข้าใจนะว่าของพวกนี้ของเสื่อม ที่มันโตขึ้นมาก็เพราะเซลล์เดิมเนี่ยมันเสื่อมไปแล้วมันไปสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมา เซลล์ใหม่ขึ้นมามันก็สร้างตามภูมินะภูมิมันแข็งแรงกว่ามันก็จะเริ่มเติบโตขึ้นไป แต่ถึงจุดหนึ่งนะ ของพวกนี้มันก็ไม่แน่ไม่นอนเนี่ย ร่างกายเองก็ตามนะ คือไม่แน่ไม่นอนจริงๆของแปรเปลี่ยน พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันเสื่อมสภาพ มันก็ด้วยแปรเปลี่ยนไปด้วยความเสื่อมเนี่ย โตมาร่างกายเติบใหญ่เนี่ยกล้ามเนื้อมันยังแข็งแรงอยู่ แก่ตัวไปเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็ค่อยอ่อนแรงลง หรือว่ากระดูกเนี่ยหรือว่าข้อต่ออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมือนเดิม ทำอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็ปวดมันก็โอยกันแล้วเนี่ย ธรรมดานะของสังขาร คือมันเป็นแบบนี้กันแหละตามธรรมชาติ ไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นเฉพาะเรานี่ ถ้ามันเกิดขึ้นเฉพาะเราเนี่ยมันก็น่าทุกข์ด้วยหน่อย แต่อันเนี้ยคนทั้งโลกเขาก็เป็นกัน ไม่เว้นแม้แต่คนนะ คืออะไรก็ตามแต่ที่มันย่อม อิงอาศัยเหตุปัจจัยของรูปเนี่ย มันก็เป็นเหมือนกันหมด สัตว์เดรัจฉานเป็นไหมล่ะ มันก็เป็นนะโยม หรือว่าแก่ตัวไปหน่อยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยขยับแล้วเนี่ย มันก็กินแล้วมันก็นอนอยู่ บางทีเนี่ยอ้วนนะเหมือนกันนั่นแหละคนเราเนี่ย แก่ตัวไปเนี่ยแล้วเรียกว่าร่างกายเนี่ย ระบบเผาผลาญมันก็แย่ลงเนี่ย เป็นหมาเป็นแมวดูอะไรใกล้ตัวก็ได้ก็เหมือนกันแหละ อะไรที่มันอายุยืนนะ มันก็เสื่อมไปเนี่ยบางทีขยับเขยื้อนไม่ค่อยได้ เดินนิดเดินหน่อยเนี่ยก็ไม่ไหวเนี่ย นี่ธรรมดานะสังขารเนี่ยถ้าอิงอาศัยเหตุปัจจัยตรงนี้อยู่เนี่ย อยู่ด้วยความเข้าใจดีกว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย ใจมันจะทุกข์โดยที่ว่า หนีออกมาไม่ได้มันหนีมันไม่ได้เพราะว่าทิฏฐิเนี่ยมันตั้งไว้ ว่าเป็นเราเป็นของเรา พอมันมีอะไรเกิดขึ้นในที่กายที่ใจเนี่ย ไม่ได้เห็นตามจริงไม่ได้เห็นตามจริงใจยอมรับไม่ได้ กายทุกข์ด้วยใจมันก็ทุกข์เข้าไปอีก หรือว่ามันเหมือนโดนซ้ำไปเนี่ย ต้องเข้าใจว่าร่างกายเนี่ยของเสื่อมของแปรเปลี่ยน ถ้ามันทุกข์มันเรื่องปกติแล้ว เห็นได้ว่าร่างกายมันทุกข์เนี่ยไม่ใช่เราทุกข์เนี่ย มันเริ่มจะ เรียกว่าแยกกันมาแล้วนะ มันต่างกันนะกายทุกข์กับเราทุกข์เนี่ย ถ้าเราทุกข์เป็นยังไงเนี่ย คือมันไปยึดมั่นถือมั่นกันไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้ามันสังเกตระลึกได้ว่ามันก็เป็นแค่ สภาพความทุกข์ ที่มันเกิดขึ้นที่กาย ใจตั้งมั่นขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ยจะเริ่มค่อยๆวางได้ วางด้วยความเข้าใจนะ จะแตกต่างกันจากการที่ไปวางด้วย กำลังสมาธิ ไปกดไปข่มอยู่เนี่ย อันนั้นเนี่ยถ้าวางด้วยกำลังสมาธิเองก็ตามเนี่ย มันต้องมีเข้าๆออกๆเนี่ย พอทุกข์ปุ๊บนะก็ต้องไปกำหนดแล้วเนี่ย ให้มันหายทุกข์ คือแบบเนี้ยมันก็ต้องทำอย่างนี้เรื่อยๆแหละมันจะว่ามันจะเข้าใจเนี่ย วางด้วยปัญญานี่อีกเรื่องนึงเลย กายเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ถูกแล้ว ทุกข์ก็ทุกข์ไปไม่ต้องหายทุกข์ก็ได้ หายทุกข์ก็ดีแต่ไม่หายก็ตามนั้น นี่มันอีกแบบนึงนะ ในการปฏิบัติก็ต้องเข้าใจว่าไม่ได้ไปแก้ไข อะไรที่เรียกว่ามันเป็นเหตุปัจจัยภายนอกนะ กลับมาทวนเข้ามาที่จิตใจนี่แหละ ใจวางได้เหตุปัจจัยภายนอกเนี่ย จะมีก็ตามมีก็มีไป ไม่มีก็ไม่ได้เดือดร้อนเนี่ย ร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ถูกแล้วเนี่ยของเสื่อม รักษาหายได้ก็หาย แต่หายไม่ได้ล่ะ ไม่ได้ก็ทำนั้นเนี่ยแต่ว่าความจริงมันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำได้ยาก ต้องค่อยๆนะ กลับมาทวนดูว่ามันไม่ได้มีอะไรเป็นไปดั่งใจจริงๆที่ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้มีอะไรไกลตัวนะ สุดท้ายมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกว่าที่คิด กามคุณนะเชื้อความทุกข์เนี่ย บางคนไปมองว่าที่มันทุกข์ใจเพราะเรื่องราวต่างๆ สุดท้ายวนกลับมาที่ อะไรที่มันได้ดั่งใจเนี่ยก็ไม่เว้นหรอกกามคุณ มันเป็นการเติมกิเลสโดยที่ไม่รู้ตัว การปฏิบัติมันจึงเรียกว่าเห็นความจริงกันได้ยากขึ้น ความเศร้าโศกเสียใจอะไรต่างๆเนี่ย สูญเสียบุคคลเป็นที่รักก็ดี ข้าวของอะไรต่างๆที่เราชอบก็ตาม กามคุณทั้งนั้นเป็นเชื้อ เป็นต้นตอเนี่ยมันหลอกให้จิตใจเราเนี่ย เรียกว่าหลงยึดมั่นถือมั่นกันโดยไม่รู้ตัว เนาะก็ ไม่ต่างกันหรอกนะเรื่องราวครั้งสมัยพุทธกาลเนี่ยเหมือนกันหมด ธรรมชาติของจิตใจเนี่ยคือใครหลงยึดมั่นถือมั่นกันไปแล้วเนี่ยเหมือนกันทุกคนแหละ มันเป็นธรรมชาตินะเพราะว่าความจริงเนี่ย มันไม่ได้เป็นตัวตนเป็นบุคคล เป็นเราเป็นเขาอะไรนะ มันก็เป็นแค่สภาพธรรมชาติที่มันก็เป็นไปแบบนั้นอยู่แล้วจะบอกว่าเป็นเราก็ตามไม่เป็นเราก็ตามมันก็ดำเนินไปแบบนั้นนะ แต่แม้แต่เรื่องความพลัดพรากสูญเสียความเศร้าโศกก็ตามเนี่ย แต่ก็มีเรื่องราวของพุทธกาลอยู่เหมือนกันเนี่ย ธรรมชาตินะ ยุคนั้นยุคนี้เนี่ยเหมือนกันเนี่ยแหละเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของกิเลสในจิตใจคนเรา แล้วก็มีนะเป็นกุลบุตร คนหนึ่งเนี่ย เกิดมาในครอบครัวที่ดีนะร่ำรวยเลยนะ แต่เขาเองก็ตามนะด้วยความที่อัธยาศัยเนี่ย มีเหตุมาแต่ปางก่อนเนี่ย คือเกิดมาแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบไม่ค่อยอยากยุ่งกับกามคุณเนี่ย ไปเจอนะสตรีเนี่ย เป็นตัวเด็กคนเล็กๆตัวเล็กๆเนี่ย มีผู้หญิงมาอุ้มเนี่ยก็จะร้องจ้าเลยนะ เพราะว่าไม่ค่อยถูกกันเนี่ย คือเห็นโทษภัยมาเยอะนะจากสตรีเนี่ย ก็เรียกว่าเคยเกิด เป็นเรียกว่าคนที่เป็นเทวดาก็ได้ที่มันไม่ต้องอิงอาศัยกามคุณมากเนี่ยจะเห็นว่า ของพวกนี้กลายเป็นของที่มันหยาบไป เนี่ยเรียกว่าจับต้องไม่ได้นะแต่ว่าจิตใจเนี่ยมันยอมกันได้ เกิดมาแล้วเนี่ยเป็นแบบนั้นนะไม่ค่อยอยากไปข้องกับกามคุณ แต่วิถีชีวิตเนี่ย คือต้องเข้าใจว่าโลกทั้งโลกเนี่ยมันย้อมไปแบบนั้นเนี่ย มันเลี่ยงกันได้ยาก จนกว่าว่าคติมันจะแน่นอน ว่าวางกามคุณซะแล้วไม่มีเหตุให้มันต้องไปติดอีก มันก็ว่ากันไปตามนั้น แต่จิตใจปุถุชนเนี่ย เอาแน่เอานอนไม่ได้มีขึ้นมีลง มีชอบเดี๋ยวก็ไม่ชอบมีชังเดี๋ยวก็ไม่ชัง มันก็เป็นแบบนั้นนะมีแต่ของแปรเปลี่ยน แต่เติบใหญ่มาขึ้นเนี่ย ก็เรียกว่าโลกเขาก็ย้อมไปวิถีชีวิตเนี่ยก็ย้อมไป พ่อแม่เนี่ยก็เรียกว่าเกลี้ยกล่อมเหลือเกินนะอยากจะให้มีครอบครัว แต่ด้วยทุนเดิมแล้วยังมีอยู่ บอกว่ายังนะยังไม่อยากมีครอบครัวเนี่ย แต่ว่ามันจะปฏิเสธเนี่ยมันก็ทำได้ยากพ่อแม่ก็รบเร้าเหลือเกิน ก็บอกเลยกันนะนี่คงเป็นอุบายนะ คนในยุคสมัยนั้นนะที่เป็นเศรษฐีนะคงไม่อยากแต่งงานเนี่ยคือจะได้ยินได้ฟังมาหลายเรื่องเหมือนกัน ว่าก็ให้พ่อแม่เนี่ย ไปหามานะ ไปหาในช่างทองเขามาปั้นดูสิ ปั้นทองเนี่ยเป็นรูปปั้นเนี่ย ให้มันเป็นรูปของหญิงที่งามที่สุดเลยที่ช่างเขาจะทำได้ พ่อแม่ก็ไปทำมา แล้วเนี่ยแบบเนี้ย ให้พราหมณ์นะเป็นตัวแทนก็ไปหาดู ถ้าเจอสตรีที่รูปร่างงามแบบเนี้ย ก็จะยอมแต่งงานด้วยเนี่ย แต่คงเป็นอุบายนะ ว่าไปหามาเถอะนะคงหาไม่ได้หรอก แต่ก็ต้องคนมีเงินเหมือนกันนะมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปทำได้ แล้วก็พราหมณ์ก็ออกไปเที่ยวหาเนี่ย หาไปหามาก็ไปเจออยู่ที่พักอยู่ที่แม่น้ำหนึ่ง ก็ละแวกนั้นเนี่ยก็มี เป็นหญิงนะ ซึ่งท่านก็ทำ อาชีพเนี่ยเป็น แม่เลี้ยงนะเป็นนางนมเนี่ยให้กับ กุลธิดาท่านหนึ่งเนี่ย นะหญิงท่านนั้นเนี่ย นั่นก็เป็นแม่นมเนี่ยเห็นว่า มีรูปปั้นมาวางเนี่ยด้วยความที่ไม่รู้ว่าเป็นรูปปั้นนะทองเนี่ย ก็เข้าใจว่าเป็นธิดาที่ นางเพิ่งเลี้ยงมาเนี่ย เพิ่งบอกเพิ่งอาบน้ำให้อยู่ในหยกๆเนี่ย ตอนแรกก็งงเลยเอ้า เมื่อกี้เพิ่งอาบน้ำให้เสร็จเนี่ยอาบเสร็จแล้วเนี่ยตัวแม่นมเองเนี่ยก็ว่าจะมา อาบน้ำที่ท่าน้ำนะเพราะตัวว่าธิดานางนั้นเนี่ย ก็ พ่อแม่เขาก็เลี้ยงดีนะอยู่ในปราสาท7 ชั้นเนี่ยไม่ให้ลงมาไหนเลย นั่น นางนมมาปุ๊บเอ้าก็เห็นว่าเอ๊ะ เมื่อกี้เพิ่งอาบน้ำมันให้หยกๆเนี่ยลงมาทำอะไรกันที่ท่าน้ำก็เดินไปนะตีนะปั๊บหนึ่งเอ้า เจ็บมือซะเองนะเพราะว่ามันไม่ใช่คนนะ มันเป็นรูป เรียกว่าเป็นรูปปั้นแล้วกัน คือก็ตกใจนะว่าเอ้ามาทำอะไรเนี่ย แล้วฝ่ายพราหมณ์เขาเองก็ตามก็ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ ถามไปนะว่า เนี่ยเรียกว่า คนที่นางรู้จักเนี่ยรูปร่างแบบนี้เลยเหรอ แล้วก็ได้นำไป หาครอบครัวนะผู้ที่เป็นบิดาเนี่ย ก็ตามนั้นนะก็คือสู่ขอนั่นแหละจะมาแต่งงานกันแล้ว พราหมณ์เองก็ได้มอบเนี่ยเรียกว่าทองคำไว้เนี่ย ให้เป็นของฝากไว้แล้วก็เดินทางกลับมา เพื่อจะบอกกล่าวมาว่า ก็เจอแล้วนะคนที่สวยงามแบบนี้เนี่ยจะได้แต่งงานสักที เนี่ยตอนนึกดูว่าไอ้ตอนแรกเนี่ย เรียกว่ากุลบุตรท่านนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้อยากแต่งอะไรหรอกนะ ออกอุบายมาเฉยๆเพื่อที่จะหาคนแต่งงานด้วยไม่ได้ แต่ว่าเห็นรูปทองคำแล้วเนี่ย มันสวยงามจริงนะพอทีเนี้ยพราหมณ์ก็กลับมาบอกว่าเจอจริงเนี่ยคนที่รูปร่างแบบเนี้ย ใจมันน้อมไปแล้วเนี่ย ตอนแรกยังไม่อยากหรอกทีนี้มันได้ยินเนี่ย มันอยากไปแล้วนะ เอาทีนี้ก็ต้องไปสู่ขอนะ ก็ด้วยความที่ก็ต้องเดินทางกันต่างเมืองเนี่ย หาก็หาได้ยากนะสตรีที่งดงามถึงเพียงนี้ หากันไปต่างเมืองนะก็ต้องเดินทางกลับมา ในฝ่ายเรียกว่า กุลบุตรท่านนั้นเนี่ยก็รอนะต้องรออยู่ที่เมืองตัวเอง นะระหว่างทางเนี่ยก็ได้ให้มีรถลากรถเกวียนก็ไปรับมา ก็ด้วยความที่ธิดานางนั้นเนี่ยสตรีนางนั้นเองก็ตามเนี่ย ก็พ่อแม่ก็เลี้ยงดูด้วยความประคบประหงมเนี่ย ไม่เคยเจอ เรียกว่าความทุกข์ยากในชีวิตเลยเนี่ย บอบบางมาก ระหว่างที่เดินทางมาเนี่ย ก็ด้วยว่าเส้นทางมันก็ทุรกันดารเนี่ย ก็เป็นลมนะลมพับแล้วก็เสียชีวิตกันไปเลย ตายไปเลยนั่นเอง แล้วทีนี้เรียกว่า คนเขาก็ไม่รู้จะนำข่าวมาบอกยังไงเนี่ย เห็นเรียกว่า เรียกว่า กุลบุตรท่านนั้นเนี่ย พร่ำเพ้อนะหาแต่ว่าเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง ถามหาอยู่อย่างนั้นเนี่ย ไอ้คนที่เขารู้ว่าเสียชีวิตไปเนี่ยก็ไม่กล้าบอกนะ ก็ต้องรอไปอีกเนี่ย 2-3 วัน ให้อาการเนี่ยเรียกว่าความนึกถึงและความอยากเนี่ยอยากจะได้ คู่ครองเนี่ยมันค่อยๆเบาลงหน่อย พอเบาลงแล้วเนี่ยก็บอกไป ว่านางเนี่ย เรียกว่าเดินทางมาเนี่ยเส้นทางมันทุรกันดารมาก เนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าเส้นทางเดินทางสมัยก่อนเนี่ย มันไม่ได้สะดวกเหมือนยุคนี้ ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย โอ้ฝ่ายเรียกว่ากุลบุตรท่านนั้นเนี่ยก็ ซึมไปเลยนะเศร้าไปเลย ไม่กินไม่นอน แต่หมกตัวอยู่แต่ในห้องเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะเศร้าโศกเสียใจกันมาก ในพระพุทธองค์นั้นก็ทราบนะว่า มีบุคคลท่านหนึ่งเนี่ย มีอัธยาศัยเพียงพอจะ ได้ฟังธรรมแล้วนะเกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาเนี่ย พระองค์ก็ได้ไปบิณฑบาตกันที่ บ้านเนี่ยของกุลบุตรท่านนี้นั่นแหละ ฝ่ายคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็ นิมนต์นะ นิมนต์พระพุทธเจ้าท่านเข้ามา รับภัตตาหารในบ้านในเรือนก่อน ก็เข้ามาแล้วเนี่ยก็ พระพุทธองค์นั้นก็ถามนะว่า มีกุลบุตรท่านนี้เนี่ยอยู่หรือเปล่าเนี่ยแล้วท่านไปไหนล่ะ ฝ่ายมารดาบิดาก็ตอบพระองค์ไปตามจริงว่า เนี่ยก็เพิ่งนะ คู่มั่นเพิ่งจะเสียชีวิตไปตอนนี้ก็ เรียกว่าเศร้าโศกเสียใจกันอยู่ในห้องนอนตัวเองเนี่ยนะ ข้าวปลาก็ไม่ยอมกินทำอะไรก็ไม่ยอมทำเนี่ย เศร้าเหลือเกินเนี่ยนี่ขนาดยังไม่เคยเจอนะ ยังไม่เคยเจอเนี่ย นี่มันจะบอกว่าได้แต่งงานแล้วก็ยังไม่ถูก จริงคนที่เศร้าเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่เขามากกว่านะ นี่ดูแล้วกันว่าจิตใจเนี่ย มันไปยึดมั่นถือมั่นกันไปแล้วเนี่ย พอความจริงเนี่ยมันเปลี่ยนไปจาก สิ่งที่มันไปมั่นหมายไว้นะอันนี้ทุกข์มากันเพียบ ในพระองค์ก็ได้ เรียกบอกว่าให้ไป เชิญมานะจะสนทนาด้วยหน่อย เนี่ยก็ไปเชิญมาเนี่ย กุลบุตรท่านนั้นก็เดินมาด้วย เรียกว่าท่าทีที่มันเศร้าเนี่ย เรียกว่าคู่มั่นเนี่ยก็เพิ่งเสียไปเนี่ย แต่พระองค์ก็ถามนะว่าอันนี้ไปทำอะไรมาเป็นแบบนี้ ก็ตอบนะท่านก็ตอบไปตามจริงว่า ก็คู่มั่นนะคู่ครองเนี่ยของข้าพระองค์เนี่ย ก็เพิ่งเสียชีวิตกันไปเนี่ย ก็จึงเศร้าถึงขนาดนี้นะ กินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ย พระองค์ก็ถามนะว่าที่ท่านโศกอยู่เนี่ย ท่านรู้ไหมว่าโศกจากเรื่องอะไร แต่ฝ่ายกุมารนะท่านนั้นเนี่ยกุลบุตรท่านนั้นก็ตอบไป ก็ว่าเศร้าโศกจากที่ คู่ครองเนี่ยเขาเสียชีวิตไป ในพระองค์ก็บอกว่า ความจริงเนี่ย ความโศกทั้งหลายเนี่ยมันเกิดจากกามคุณทั้งนั้น คือความจริงนะ สภาพ สมมุติเนี่ยกับสภาพปรมัตถ์เนี่ย คนเราอยู่แต่โลกของสมมุติเนี่ยก็จะเข้าใจที่ว่า ความโศกความเศร้าที่มันเกิดขึ้นเนี่ย จากความพลัดพรากสูญเสียทั้งนั้น เกิดจากการที่บุคคลข้างนอกเนี่ย บุคคลที่เป็นที่รักของเราเองก็ตามเนี่ย เขาเสียชีวิตเขาจากไป แต่สภาพธรรมตามจริงนะ พระองค์ตรัสเนี่ยสู่สภาพปรมัตถธรรมนะ ที่มาโศกได้เนี่ยกามคุณตัวเองทั้งนั้น ที่เคยไปสั่งสมไว้ คือเคยได้อะไรแต่มันไม่ได้นะ เนี่ยมันมีแต่ว่ากามคุณทั้งนั้น ต้องเข้าใจนะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีนะ ก่อนหน้าที่ จะไปหาเนี่ย หาคู่ครองมาเนี่ย เรียกว่ากุลบุตรท่านเนี้ยไม่เคยทุกข์เลยนะเรื่องคู่ครองเนี่ย แต่พอปุ๊บนึกปุ๊บว่ามันจะมีมาได้เนี่ย มันค่อยๆซึมไปนะ ก็รูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยสัมผัสเนี่ยแหละ คือร่างกายในจิตใจมันก็หิวอารมณ์เนี่ยแหละ ต้องเข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยแต่คนเราจะไปเข้าใจกันว่า พลัดพรากสูญเสียเนี่ยก็เพราะว่าคนนั้นเขาจากเราไป เราจึงทุกข์ ความจริงเนี่ยกลับมา ที่ว่ามันก็เป็นแค่ กามคุณหนึ่งเนี่ยมันค่อยๆเติมไปนะกิเลสมันค่อยๆเติมไป เติมไปแล้วเนี่ยไปยึดมั่นถือมั่นอะไรไว้เนี่ยมันก็เอากันหมด นี่ก็ต้องค่อยๆกลับมา ทวนดูนะคือคนที่ได้ฟังธรรมไปแล้วเนี่ย ตื่นเนี่ยจิตมันตื่นขึ้นมาเห็นตามจริงได้ ก็ได้บรรลุธรรมไป นะเพราะว่าความโศกเนี่ยแหละ ความพลัดพรากสูญเสียถ้าเห็นความจริงได้มันก็เป็นแค่ เรื่องราวในใจที่มันปรุงแต่งสร้างโลกสมมุติขึ้นมาเท่านั้น คือคนภายนอกเนี่ยเขาเสียชีวิต เขาก็เป็นไปตามนั้นอยู่แล้วของเขานะ นี่ก็ เรียกว่า เราก็ดำเนินชีวิตไปเนาะกามคุณก็ เชื้อเนี่ยนะเชื้อกิเลสเนี่ยก็เรื่องใกล้ตัวกว่าที่เราคิด กามคุณทำอะไรแล้ว ใจมันได้ดั่งใจตลอดเนี่ยใจมันมีความสุขเนี่ยมันเพลินไป ค่อยๆกลับมาสำรวมดู สำรวมได้นะทุกข์มันก็จะค่อยๆหายไป เป็นแง่มุมที่ชาวโลกเราเนี่ยคิดไม่ถึงนะ ความโศกความเศร้าต่างๆเนี่ย ย้อนกลับมาดูที่ต้นเหตุเลย กามคุณล้วนๆเนาะวันนี้ก็จะได้ ฟังไว้ใช้ชีวิตจะได้ไม่เพลินไปกับโลกมาก เรื่องราวต่างๆเนี่ย ของแปรเปลี่ยนอะไรที่มันไม่ได้เป็น ไปตามที่เราคิด ก็บอกไปเลยให้มันมีเสียงของปัญญามาบ้าง ถูกแล้ว มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เนาะวันนี้ก็ มานำเรื่องราวเนาะมาเล่าสู่กันฟังเนาะวันนี้ก็ พอสมควรแก่เวลาเนาะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้